สามเหตุผลที่ทำไลฟ์สดแล้วยอดไม่โตค่ะ เคยสงสัยไหมคะ ว่าเราเข้ามาสู่โลกออนไลน์ มาทำไลฟ์สดทุกวันเลย แต่คนติดตามมีน้อยหรือไม่มีเลยค่ะ สาเหตุเพราะอะไร ทำไมคนอื่นเขาไลฟ์มีคนฟัง ทำไมเราถึงไม่มีใครฟัง เพราะอะไร หนึ่งก็คือคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหา เนื้อหาที่เรานำมาพูด เนื้อหาที่เรานำมาไลฟ์สนใจไหม อยู่ในกระแสหรือเปล่า เป็นเนื้อหาที่เป็นความต้องการของลูกค้าไหม ถ้าลูกค้าต้องการเขาก็มาฟังค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเนื้อหาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขา ไม่ได้ช่วยเหลือเขา เขาก็ไม่อยากจะฟัง เพราะไม่ มันก็เสียเวลาไปเฉยๆ เขาก็จะเลื่อนหนีค่ะ เนื้อหาของเราเป็นที่สนใจไหม อยู่ในกระแสไหม เป็นเนื้อหาที่ฟังแล้วน่าสนใจหรือช่วยผู้คนได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ ข้อที่สอง ในขณะที่เราไลฟ์สด ช่วงเวลาที่เราไลฟ์สด มันตรงกับความต้องการของลูกค้าไหม ก็คือลูกค้าน่ะ ว่างที่จะฟังไหม ไม่ใช่เรามาไลฟ์ตอนกลางคืน ประมาณตีหนึ่งตีสอง จะหาคนมาฟังก็รู้สึกจะยากหน่อยค่ะ นี่แหละค่ะ เราจะต้องดูว่าเราจะไลฟ์ตอนไหน ที่มีคนว่างแล้วเขาว่างที่จะมาฟัง เช่นอาจจะเป็นตอนเช้า สองโมงเช้านะคะ หรือในช่วงห้าโมง หรือว่าเที่ยง เที่ยงวันที่ว่างๆใช่ไหมคะ ที่เขาว่างเขากินอาหารอาจจะฟังไปด้วยก็ได้อย่างนี้นะ หรือว่าหลังเลิกงานสี่โมง สี่โมง ห้าโมง หรือสองทุ่มนะคะ หนึ่งทุ่ม สองทุ่ม ในช่วงนี้ ถ้าเราไลฟ์ช่วงนี้คนก็จะว่างเยอะ เขาก็จะว่างที่จะมาฟัง ว่างที่จะเลื่อนมาดู โอกาสที่จะมีคนมาฟังก็เยอะขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงที่เขาทำงาน ไม่ได้ว่างที่จะมาฟัง แต่ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องเสียใจว่าตรงนี้ไม่มีใครฟัง ถึงเราจะไลฟ์สด แต่วันนี้ไม่มีใครฟัง แต่เราก็ทำอย่างเต็มที่ เพราะเราเอาความรู้เพื่อจะส่งต่อความรู้ ให้แก่ผู้คน คนที่ผ่านมา เขาก็มาเปิดฟังย้อนหลังก็ได้ค่ะ ตรงนี้ขอให้เราทำได้เต็มที่ ขอให้มีความรู้และนำส่งต่ออย่างเต็มที่และจริงใจ แค่นั้นก็เป็นสุดยอดละค่ะ ผู้คนเขาจะสัมผัสได้ ผู้คนเขาจะรู้สึกเองว่าคนคนนี้เขามีความตั้งอกตั้งใจนะ ค่ะ ก็คือ การที่เราทำเราทำไลฟ์สด เราทำต่อเนื่องไหม เราทำทุกวันหรือเปล่า แล้วในช่วงเวลาที่เราทำนั้น เราได้แจ้งไหม วันไหนที่เราไม่ได้มา เราไม่ได้มาไลฟ์ ค่ะ ไม่ใช่หายไปเฉยๆ เราพูดหนึ่งวันหายไปสองวัน พูดสามวันหายไปห้าวัน อย่างนี้คนที่ติดตามเขาก็หายหมดใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราจะต้องแจ้งให้เขาทราบว่า ในขณะที่เราไลฟ์นี่เราไลฟ์วันไหนบ้าง อาจจะเป็นไม่ทุกทุกวัน แต่ถ้าเป็นทุกวันได้จะดีมากๆนะคะ แต่ถ้าไม่เป็นทุกวันเราก็ต้องแจ้งว่าอาจจะเป็นวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ ทุกๆวันวันทุกวันจันทร์ทุกวันพุธวันศุกร์ก็เจอกัน ลูกค้าเขาก็รู้แล้วว่าวันนี้คุณจะได้มาไลฟ์เขาก็ต้องมารอฟังอะค่ะ ฉะนั้น ในการทำไลฟ์สด ยอดให้ปัง ตามที่กล่าวมาก็คือเนื้อหาน่าสนใจ แล้วอยู่ในช่วงเวลาที่เขาว่าง แล้วก็ ทำอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ใครเห็นด้วยคะ กดหนึ่งนะคะ ค่ะ เพจครูถา online make over สอนภาษาไทยและแรงบันดาลใจค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ